'Cause everybody's so scared, we don't wanna go there. We don't wanna make a move, we got our lives to lose. Living in the dark while we just play.
โอ้ยกลัว <laughs> หวัดดี หวัดดีทุกคนหวัดดีทุกคนที่กำลังดู หวัดดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
ก็ โอเค ตอนนี้กับ เกม Baby Blue นะ ไม่แน่ใจ <laughs> โอ้ยเสียงแม่งโคตรหลอนเลยวะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงไมค์ของอีกคนหรือเปล่า น่าจะได้ยินเนาะ โอเค ได้ยินแหละ ช่างมันเถอะ <laughs> โอเค ก็อยู่กับ คุณเจนนี่นะฮะ <laughs>
อืม
โอเค ก็อยู่กับเกม Baby Blue แล้วก็ ไม่อยากเล่นอ่ะทำไมต้องให้เราเล่นเกมนี้ด้วย
สนุกค่ะอยากเห็นแท็กซี่ผี
โอ้ย นิวเกมก็ได้อะ เอานะ ไม่เล่นได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
ไม่โหลดแล้วเล่นแล้วต้องเล่นต้องเล่น
เมื่อกี้เข้าไปดูมาแป๊บหนึ่งแม่งโคตรน่ากลัวเลย
จริงนะโอ้ไม่รอ
ใช่ แป๊บเดียวนั่นเอง
แต่ดีนะเราไม่ได้ยินเสียงเกม
มันอยากทำยังไงจะได้ยินวะเนี่ยเปิดลำโพงก็ไม่ได้ โอ้ <laughs> ทำไมมันโหลดเดี๋ยวโหลดช้าๆก็ได้นะเราไม่รีบ
หือ
โนโนโน กดเล่นสดๆเลยแล้วเนี่ย
คิดไหม
เดี๋ยว ปิดโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวไม่มีคนโทรเข้ามาอีก
ถึงไม่หลอน
โอ้ย <laughs> เฮ้ยตอนเริ่มอยากให้มันโหลดเร็วๆแล้วอยากเล่น โอ้โหมันเร็วไปเปล่าโอ้ย เร็วไป
ไม่น่าพูดเลย
โอ้ย ไม่น่าพูดเลยกู โอ้ย ต้องเล่าเนื้อเรื่องเกมไหม อุ้ยโหลดเร็วเสร็จแล้ว
แต่
อุ้ยเสียงอะไร อุ้ยมาแล้ว โอเคครับเนื้อเรื่องก็มีอยู่ว่าเราเป็นเด็กทารกคนหนึ่งนะชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับอายุประมาณ5 ขวบแล้วก็ ยังไงเดีย ตุ๊กตาเราหายไปจากเตียงเรา เราต้องไปหาตุ๊กตา ใช่ไหมใช่ ใช่ก็ได้มันเดินช้านะ ตุ๊กตา
อันนี้คือ ว่าได้
ยูนิต นั่นไง9ต้องหาไอ้เท็ดดี้ตั้ง9ตัวเลยเหรอ เท็ดดี้
อืมภาพก็
เท็ดดี้อยู่ไหน มาหาเขาหน่อย อุ้ย เพื่อนเลยตกเลย
เราให้ไปหาไม่ให้เขามาหาเรา
เฮ้ยเท็ดดี้เดี๋ยวเราไปหาอะไรไม่ต้องมาหรอก เปิดไฟได้ไหมห้องมันมืดมืด อุ๊ยอ้าว อุ้ยประตู
นึกถึงอามองเลยอะ
เอามองในสลีป อืม ทำไมมันมืดจังวะ เกมนี้ไม่ใช่เกมผีเนาะมันเกมบล็อกให้เด็กเดินเล่นในบ้านหาตุ๊กตาเฉยมีอะไรหรอก ไม่มี
ทดสอบใจตัวเอง
อุ้ยไขประตู เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวเปิด
เองก็
มันปิดเองอะ ไม่เอาดิ
ลมพัดอะไรเงี้ย
ป้า ยังไม่เห็นหน้าต่างลมมันพัดจากไหน อุ้ย
แอร์อะไรอย่างงี้ป่ะ
อุ้ยอุ้ยตกใจคุณ เท็ดดี้อยู่ใต้โต๊ะเปล่าโอเคกลับมาอีกครั้งครับ โอ้อยู่ไหนวะ เท็ดดี้ เท็ดดี้จ๋า เท็ดดี้มาหาเราก็ได้นะ มาแบบดีๆอ่ะ อู้ย
ไม่มีเสียง
มันเชิญชวนให้เราไปห้องนั้นน่ะ เข้าไปไหม
อยู่แถวนี้ก่อนป่ะตรงเนี้ย
เท็ดดี้อยู่ใต้โซฟาป่ะเท็ดดี้
อยู่ใต้
นี่มันโซฟา แล้วมัน
กาทาน
เอาเดี๋ยวเราเอาโซฟามานั่งดูอะไร มัน <laughs> นั่งดูกำแพงเปล่า
นอนอะไรเปล่าเนี่ยเอ้ยมืด
ๆค้างเลยเมื่อกี้ มันไม่ไปทางนั้นแน่ มันไม่ไปทางนั้นแน่
ที่ ที่
เราควรเข้าไปไหม
เปิดแล้วหลับตา
โอ้ มันต้องมา นี่มันห้องอะไร บาทรูม ห้องนอนบ้านมันเบดรูม เปิดได้บ่ตู้นี้เท็ดดี้ไหนอุ้ยกระจกอุ้ยเกมผีกูไม่ชอบกระจกมากเลย
อืม
อุ้ย ตกใจโถส้วม
ค่ะ
โถส้วมมีอะไรบ้าง อุ้ยไม่อยู่แล้ว
ไม่
มันเสียงชักโครกมันน้ำไหลอ่ะ อุ้ย
จะได้ยิน
อุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไร อุ้ยทำไมมันต้องมีทางไปอ่ะไฟมันมืดมากอ่ะ เปิดแสงหน้าจอเพิ่มหน่อย มันมีแน่นอนห้องนี้น่ามีแล้วไปดีกว่า โอ้โหเสียงโทรศัพท์มันจะตามมารำคาญ ปิดก่อน น่ะเห็นข้างหน้านั่นไหม
โอ้ไหน
มันมีแสงอยู่อะแต่เราไม่กล้าเดินไป
ไปที่
เราควรไปไหม
เอ้ย
ไม่เอาเลี้ยวขวาดีกว่า
โอ้
เดี๋ยวกลับไปดูทางเดิมก่อน ไปก็ได้วะ ทางเดิมมันน่ากลัวกว่า อืม อุ้ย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  ฟ้าผ่า
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้ฟ้าผ่ามองเห็นเลย อุ้ยมันมืดไม่เอาอะอุ้ยทำไมมันมืดหมดเลยอะ
เที่ยงคืนมีหนังเหรอ
มืดอะมันมืดอะ เฮ้ยเราไปทางเดิมก่อนได้ไหมอะ เธอช่วยเราคิดหน่อยดิเธออยู่กับเราอะ
นี่ก็ไปทางนั้นแหละ
อ้าวน่ากลัวเนี่ยมันมีแสงอะเราชอบแสงเลย โอ้ย
บางทีอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่ถ้าตรงที่มีแสงอาจจะมี
เฮ้ย จริงๆเรา จริงๆเราไม่อยากหาเท็ดดี้แล้วเรากลับเข้าไปนอนได้ไหม เนี่ยประตูอยู่ตรงหน้านี่ เย่ เย่นอนบ่า frame rate ตก เอาค้าง กำ
อืม
เอาเอาตบ ไหนครับ เท็ดดี้
เร็วๆไปทางนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เหมือนได้ยินเสียงกล่องเพลงอุ้ย เสียงใครเปิดประตูอะ
ปิดหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยเราแตกเราไฟแตก ไม่อยู่แล้ว เนี่ย <laughs> กลัว
ไปทางนั้นแหละอย่างน้อยก็มีแสงนะ
ไม่มี
อือหืออยู่ช่วง
หลอดไฟมันแตก
ไม่หมายถึงออกจากห้องน้ำดิ
อุ้ยเอ้า มันวิ่งได้อะเฮ้ยมันวิ่งได้ด้วยเว้ย โอ้รู้ เตรียมหนีเลยอะ ชิปปุ่มชิปมิวเนี่ยโอเค ผมเตรียมหนีเลย ไม่มีอะไรนะเฮ้ยแล้วเรากลับไปดูในห้องน้ำอีกรอบไหมเผื่อจะเจอแบบกุญแจเงี้ยล็อกห้องนอน
ดูดิเอ็มชักโครก
มันเงยหน้าไม่ได้อะ ดีไหนมันอยู่ในห้องน้ำ
เออมันไปได้
ชักโครก นายเคยหมุนไปรอบนึงแล้ว หวัดดีชักโครกเราเองรู้จักเปล่า อ้าวแม่งค้างตรงชักโครกเลย
มันอยู่หรือไงค่ะ
เฮ้ยเท็ดดี้ หวัดดี อุ๊ย ทำไมเงียบ ฮัลโหล อุ๊ย
ฮัลโหล
อยู่กับเขาก่อนอย่าเพิ่งไปไหน อย่าเพิ่งไป ก้มต่ำๆเลยอ่ะอุ๊ยทำไมมันเป็นรูปมืออ่ะ เฮ้ย
ที่กดนะ
นี่มันเสียงเปิดประตูอ่ะ แล้วประตูอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ตรงร่มมือนั่นป่ะ
ฮะไหนอ่ะ
อือหือ
มองไม่เห็นอ่ะ ห้องนี้เหรอ
อืม
วิทางนี้เราไม่เคยมาเว้ย Living Room ห้องนั่งเล่น Living Room Room Living Room Living Room
เหลือไฟใช่ไหม
แม่แม่อยู่ไหนอุ๊ย
อุ้ยมีสว่าง
เฮ้ยทำไมห้องนั้นเปิดอ่ะ มีโซฟาด้วยทำไมเก้าอี้ล้มอ่ะ
หาที่หลงเธอ
เราจะหลบตรงไหนมั่งอ่ะอุ้ยฝั่งนู้นก็มีทางไปอ่ะ เดี๋ยวประตูอุ้ยประตูนี้
อี
น็อกเหรอกด K มาล็อกอ่ะ
ก็ขี่ไง
อุ้ย เสียง เข้ามุมแล้ว มันเสียงอะไร
หลบ ใต้โซฟาอะไรอย่างงี้ไม่ได้เหรอ
มันหลบได้ว่าเราตัวเราสูงกว่าโซฟาดิ
อืม
มีเนี่ยมันสูงกว่าโซฟา มันเข้าไปไม่ได้อะมันนั่งไม่ได้อะ เฮ้ยเมื่อกี้ฝั่งนู้นมันมีอ่ะ มันมีทางไปอ่ะไหนลองไปดูดิ นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นเปล่า
อืม
มี
ไม่เห็น
มาโยกด้วยเย่ มาโยกมาโยกมาโยก อู้หู media room ห้องอิเล็กทรอนิกส์ทำไมไม่มืดหมดเลยวะเฮ้ย อุ๊ย
อืม
เฮ้ย
ขยับ
เฮ้ยประตู มันมีเสียงคนร้องเพลงอะ <laughs> เฮ้ยนั่นอะไรอะเท็ดดี้เหรอ
ไหน
เย้เจอเท็ดดี้ตัวแรก
teddy bear หนึ่งเอง
ไปแล้วอยู่แล้ว ห้องนี้ไม่อยู่แล้วน่ากลัว
แบบนี้ไม่รู้
มันน่ากลัว save ไหม ปุ่ม save มีไหมน่ะมีด้วย แน่ save ก่อนเลย แน่ เท็ดดี้ตัวนี้เว้ย
อืม
วิอ้าว พี่ เห็นป่ะอ่ะ ตอนแรกตอนนั้นรูปปั้นบนน่ะทำไมมันอยู่ล่าง มันอยู่ล่างอ่ะ
อืม
เฮ้ยอุ้ยเท็ดดี้ตัวที่สอง
เรื่อง
อุ้ยเสียงเข้ามุมเลยอ่ะคนดูจอมืดช่างแม่ง
มัน
เฮ้ยเมื่อกี้มันเสียงอะไรอ่ะมันดังตื้อตื้อแล้วตอนนั้นเอ็งมันอยู่ข้างบนน่ะแล้วมันมา หนูไม่ค่อย
ที่เล่นสนเปล่า
เท็ดดี้ซนอ่ะ โหที่มันมีตั้ง9ตัวเรื่องเลยเท็ดดี้ จะเจออะไรไหมนะคิดใจ เกมนี้เป็นเกมเฉยๆเกมบ้องแบ้วผีเผลอไม่หรอก ทำไมห้องนี้มันอารมณ์จัง อุ๊ย อุ๊ย มีมัน อุ๊ยหน้าต่
ไปดักเลย
าง ตรงนี้ก็มีห้อง ไปหน้าต่าง ห้องเครื่องอุ๊ยบนนี้ เดี๋ยวเดินดูให้ทั่วหน้า นั่นใช่เท็ดดี้หรือเปล่าอ้าว frame rate ตกเลย เท็ดดี้
ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่เอาจะเอาเท็ดดี้ หน้าต่างหน้าต่างอยู่นู่น วิ่งแล้ว
นี้เราต้องไปหาแบร์ดิ
เออใช่เราหากุญแจเปิดห้องใช่ไหม อุ้ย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 
นั่น
อุ้ยเจอประตู เจอประตูต้องเปิดประตู ทำไมเจอแต่ประตูทำไมเจอ ทางไปห้องห้องมันมีไฟแหละเข้าไปดีกว่าอ้าวล็อก แล้วใครเขาปล่อยเด็กทารก5 ขวบอยู่ในบ้านเดียววะ
บ้านมันเป็นยังไง
บ้านเป็นโคตรกว้างเลยเนี่ย เอาไปทำเขาวงกตได้ไหม โอ้ย สงสัยต้องไปทางนั้นแล้วแหละ
ไปทางนู้นดิ
ตรงนั้นมันก็มีทางไปแต่เราไปไม่ได้อะ
ขวาก่อน
มันไปแต่มันมืด ตรงนี้มันมีแสงออกมาไม่รู้ใช่ประตูเปล่า ไม่หรือวะ อ้าวเป็นแค่พรมธรรมดาเฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วไม่มีประตู เปิดได้โอ้โห อือหือ ห้องทำงาน ไม่คิดอุ้ย กล้องตก
อืม
กล้องตก ทำไมห้องทำงานแม่นี่ไม่คิดจะตกแต่งรูปภาพบ้างเลยเหรอ ฮะ
อืม
แล้วกล่องตกมาอุ้ยอุ้ยตกใจกระดานกราฟ ห้องอุ้ย ห้องที่จะลนไปไหนพี่ ในกล่องอุ้ยมันดันได้ด้วยเว้ยกล่องนี้มีหมีป่ะวะ แน่เป็นโลแล้วอุ้ย พี่กล่องพี่กล่อง แน่กล่องมีอะไรป่ะ ไม่มีอะไรสงสัยลมพัดมันปิว เออคิดในแง่ดีเออ เย้โลแล้วเว้ยอู้ดันกล่องไปดันกล่องไป หลังนี่มันมีอะไรแน่ๆเลยอุ้ยอีกแล้วเสียงอีกแล้ว อุ้ย ตกใจเก้าอี้อุ้ยเจอ teddy แล้ว อุ้ยน่ากลัว กี่ตัวเนี่ย4 ตัวแล้ว เอ้าเฮ้ยตอนแรกมันไม่มีข้อความเหรอ อะไรอ่ะวีอันเนี่ยเฮ้ยวีเนี่ยเราอยู่ใกล้ๆโอ้ไม่ต้องมาอยู่ใกล้กู ไม่ได้คิดถึง ออกไป
ไม่ฝั่งนี้เหรอ
ฮะ เฮ้ยทำไมตรงนู้นมีหน้าต่างอ่ะ ออกกระทางเลยที่เรามาเนี่ยอุ้ย โอ้โห
มันคือ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยกลัว อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาอุ้ยแล้วขึ้นมา เฮ
อืม้
ยไปทางไหนได้บ้างเนี่ย
กำลัง
อุ้ยไฟดับไฟดับ วิ่งไปหาแสงแล้ว ไม่อยู่แล้ว
อันนี้เปิดได้ปะ
ไม่ได้มันล็อก เฮ้ยหรือว่าเปิด ก็ล็อกอยู่ อุ้ยไฟดับแล้วไม่อยู่ โอ้ยไปห้องไหนดีวะ เฮ้ยเราลองจะเสี่ยงไปห้องไอ้ตรงแรกดูไหม ต้องใช้คำว่าเสี่ยงด้วยนะ แล้วเรากลับไปดูตรงไอ้ห้องใกล้ๆห้องนอนกันดีกว่าป่ะ เฮ้ยขนลุกเนี่ย นี่ปิดพัดลมมันยังหนาวเลยโอ้ เท็ดดี้ เท็ดดี้อย่าซนกับเราเท็ดดี้ออกมาหาเราดีๆก็ได้เราจะรอในห้องนอน นอนนอน เรากลับไปรอในห้องนอนได้ไหม เฮ้ยทำไมมันสว่างวะ โอ้ เลยดีเลย โอ้กลัวรูปปั้นยังเลย วิ
ตรงไหนไม่สว่าง
วิ ไหนประตูวะ
ตอนนู้นป่ะ
ล็อก
โอเค
เฮ้ย จริงๆนะ วิเป็นเลยตกโอ้ยกระตุกเลย จริงๆนะ มันต้องให้ผมไปตรงนั้นจนได้แหละ แล้วห้องมันก็ล็อกหมดแล้วผมจะไปทางไหน
อืม
ไม่มีทาง
ที่ห้องไหนก็ไม่ได้ไปปะ
ไม่มีนะเราเข้าไปหมดแล้วนะ
นี่ไงทางตรงกลางอ่ะไปไหม
ตรงกลางไหนอะ
อืมไอ้ตรงที่มันมีสามแยกอ่ะ
ตรงไปเลยอะนะ สามแยก สามแยกไหนวะ
ไม่สิ
โอ้ยก็มืดจัง บ้านไม่เคยเปิดไฟเหรอครับ
ที่ไอ้ห้องที่มันมีผ้าม่านอ่ะ
เนี่ย โอ้ยตรงนั้นนะเนี่ยตรงนี้เรายังไม่เคยตรงกันตรงไปเลยอะลองตรงไปไหม
อืมจะ อืมเออ
แต่มันมืดอะ ไม่เอามืดมืดเอาชิบหาย นี่ก็มืด มืดเอามืดให้หมดเลยอะ เนี่ยกลับไปเดิมด้วย โอ้ยเฮ้ย ตรงเนี้ยหลอดไฟมันแตก นั่นไฟตรงนู้นมันแตกอะ
ไปสิไปสิ
<laughs> เดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวเดินเหยียบแก้วเดี๋ยวขาเจ็บไม่ดี ก้มดูตัวเองเนี่ยกูมีตัวตนปะเนี่ยไม่มีเงาด้วยโอ้
เดี๋ยว
โอ้ตกลงเราเกมนี้ให้เราเล่นเป็นผีใช่ไหม โอ้โอเคโอเค
จ้ะ
เนี่ยทางนี้เราก็ไปกันมาแล้ว สามแยกเนี่ย
อืมทางตรงกลางอ่ะ
มันไม่มีแสงอะ
โอ้ไม่ไปจะจบไหมโอ้แมว
อุ้ยอุ้ยตกใจนึกว่าเสียงประตูในเกม
มันจะเล่นไกลๆได้ไหม
เฮ้ย ให้เราไปจริงเหรอ
อือฮึ ตรงไปเลย
ผมนี่เดินก้มหน้าเลย ยังไม่เห็นมีอะไร มืด
ไป
ไม่เอา
สิ ไปสิ
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย รองเท้า
ไปดิ
ไม่เอาเขากลัว
มันก็เหลืออยู่สองทางที่มืดกันนั่นแหละ
เออทางนี้ดี คือห้องจะไม่ล็อกอีก เปิดประตู วิเนี่ยทางนั้นยังไม่ไปอ่ะ
ไปดิ
เปิดประตู เปิด อุ้ยอุ้ยเสียงอะไร เสียงหมาบ้านกันเนี่ย ขึ้นเก้าอี้เข้าดูห้องมีอะไรวะห้องมันเปิดไฟอยู่ห้องเดียว
อืม
พ่อครับพ่ออยู่ในห้องนี้ปะครับออกมารับผมหน่อย
จะเป็นได้
ผมเหนียวหัวโขกเนี่ย
มันเป็นซิตี้
เดี๋ยวก่อนอยู่นะ save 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 ไป เดี๋ยว save มันเดิมไปละ โอเค เสียงมันรู้ได้วะจะแข็งเว้ย เฮ้ยห้องนั้นมันห้องทำงานเหรอ
อืม
อ๋อเราเข้าไปห้องทำงานไปห้องนี้ก็ได้แบบเสียงอะไร เสียงอะไรอีก อย่าแกล้งดี
อะไรอ่ะ
มัน น่ากลัว
เฮ้ยแต่ห้องทำงานไปแป๊บเดียวเยอะเลย
เดี๋ยวจะเข้าไปดูเดี๋ยว ห้องกองตกเลยนะ
อืม
ตอนเราออกมาก็เจอไปแล้วว่าไม่เอาเราไม่เข้าไปรอบหรอกกลัว โอ้ย บนเส้นทางที่มืดมันจะมีอะไรไหม
อืม
ผมนี่มองไม่เห็นอะไรเลย คุณผู้ชมเห็นผมไหมครับ มันเป็นทางตันครับโอ้ย ผมก็เดินตั้งนาน เจนนี่ เจนนี่ ปิดไมค์ดีกลัว เฮ้ยเราต้องหากุญแจมาเปิดห้องดิ
ไม่เออ
เฮ้ยนี่อะไร เฮ้ยนี่มันปั้นนี่หว่าที่ลงมา
อืมถ้าตังค์ได้กุญแจนี้
มันปาได้ เอากุญแจมา ไปหากุญแจได้จากไหนวะ
อาจจะเป็นทางมืดๆก็ได้
เฮ้ยทางมืดๆเราเดินเข้าไปแล้วมันเป็นทางตัน เดินเข้าไปเข้าหลังก่อนทีเดียว เฮ้ยเราว่า
อืม
เดี๋ยวเนี่ยดูในห้องทำงานดิ เดี๋ยวมันจะมีกุญแจโอ้ขนลุก ห้องทำงาน มีกุญแจอยู่ไหม เฮ้ยอ๋อนี่ก็ประตูนี่หว่า อุ้ย เงียบอีกอะเสียง น่ากลัวเฮ้ยนั่นไงตรงนั้นน่ะมันมีอะไรแวบๆอยู่มันต้องเป็นกุญแจแน่ๆ ต้องใช่สิ กุญแจ
อืม
กุญแจเก็บไงอะนั่นไง
ดีจริงไหม
washroom เก็บไงวะ เก็บไงดิเก็บดิ ไม่เก็บไม่ได้อะ อุ้ยอะไรอะ
เมื่อไปเอากล่องนั่นมาปีนต่อ
อ๋อได้แล้วมากดคลิกค้าง
อืม
โอ้ยออกไปจะเจอมันรอบ washroom อยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ มันมีอยู่
อย่าเจอนะอย่าเจออีกนะ โอเคดีมากไอห้องข้างๆห้องข้างๆห้องนั่งเล่นป่ะ
มันจะ ไม่รู้
นั่นน่ะไอห้องตรงนั้นน่ะ น่าจะใช่มั้ง เนี่ยเข้าไปดูดิเนี่ยห้องนี้เปิดได้เปล่า
อืม
ห้องน้ำอยู่กับใกล้ๆกันดิ นั่นไง
อืม อย่าบอกนะเคียวใช้ได้หลายห้องได้
จริงๆด้วย ปาตินี่อะไรอ่ะ นั่นไงวะสุ่มห้องนี้จริงๆด้วย อะไรอ่ะ มันไม่ใช่ห้องอาบน้ำ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยประตูปิดเอง
เจ็บคอ
อะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อเฮ้ย อย่าทำตกใจดิ อุ้ย
เท็ดดี้ต้องอยู่ในนี้แน่เลย
เสียงประตู
แล้วก็
ตู้มันเปิดไม่ได้ ไม่เห็นมีอะไรเลย เข้ามาก็มีเท็ดดี้สักตัวดิ ไม่เห็นอะไรเลย
โอ้มีเลย
มันต้องมีดิไม่งั้นจะเข้าทำไม อุ้ยเสียงอะไร โอ้
เนี่ยเปิดประตูนี้
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเนี่ยเท็ดดี้ เฮ้ย สรุปไม่มีเท็ดดี้ใช่ไหมอุ้ย
น่าเป็นหัวเราะ
มันอะไรนักหนาวะเฮ้ย พี่
อืม
ห้องมันเปลี่ยนไป
อืม
ไอ้รถเข็นสีขาวมันมาไง
อืม
เจอผีรอบนึง ผมกด save แล้วก็ออกเลยไปเล่นวันหลังแล้วอุ้ย ตกใจเสียงประตูอะ รถเข็นขาวคืออะไรอะ มาได้ไงอะ มีเท็ดดี้
มันคือทำไมเขา
มันมีเท็ดดี้หรือเปล่า อุ้ยมันเข็นด้วย ได้แล้วอู้ เย้เย้
ไอ้ที่ลองเอาหน้าแบบไหนสิ
ไหนไหนอ้อมติ
หลัง อะไรใครเข็น
อืม
อืม
ไม่เห็นมีอะไรเลย
แต่เขาเมื่อกี้มันต้องมีเท็ดดี้มัน
เมื่อเราหาไม่เจอดิ อ้าว ติดเลย เอ๊ะอีกทางนึงตรงเนี้ย แต่มันมืดมากๆ
อืม
ไหนเราเข้าไปดูห้องอีกที ขอเท็ดดี้หน่อย
อืม
ฉันจะกลับไปนอน และเท็ดดี้อยู่ไหน
มันลากของอะไรออกมาได้บ้างปะ
กดคลิกอะไรไม่ได้เลย
ปีนอะไร
อุ้ย เท็ดดี้นี้เปล่า
ไม่แน่
เฮ้ยกด E เฮ้ย E มันไอ้นี่ได้
อืม
มัน movement ได้อะมันเอาไว้แบบส่องดูว่ามีอะไรเปล่า เนี่ย
ดิ
เออเอา มันไม่มีอะไรอ่ะ
อืม
เรากลับทางไหนดิ
อืม มีทางเลือกอยู่สามทางไปไหน
ตู้ว่าทุกทั้งทุกบ้านนี่มัน automatic หมดเลยนะ ปิดเองอัตโนมัติไม่ต้องใช้คำสั่ง อุ้ยอุ้ยสีขาวเห็น ใครมันบ้าอย่างนี้วะ
มีจุดอ่อนไหม To on ไม่มี
บอกแล้วไม่เอาแล้วพอสวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาดูในตอนนี้นะฮะเอาแล้วก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้ครับบ๊ายบายครับกลัวไม่ไหวแล้วโอ้ย save ก่อน เอาบ๊ายบายทุกคนดีดิโอ้ เอาไว้ต่อเลยเดี๋ยวต้องลาดีๆดิต้องแบบโอเคครับก็วันนี้แบบ Baby Blue นะครับ part นี้พอแค่นี้ครับไว้เล่นต่อคราวหน้าไม่น่ากลัวกันแบบไม่อยากเล่นแล้ว ใครต้องทำไมต้องให้เราเล่นเกมนี้ด้วยเจลลี่ฮะ
จะบอกจะส่งเธอไปแล้ว
เฮ้ย
จะยินยินสิ
ไปเร็วจะปิดคลิปแล้วอ๋อไม่เป็นไรโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีแล้วก็บ๊ายบายค่ะ
Test my reality, check if there's a weak spot. Clinging to insanity, in hopes the world will ease up. Try and make it look like it's all summer getting better. 'Cause I know how to play it pretty good against the measure.